สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิด ราศีมังกรและลัคนามังกร สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง แล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้ 2 ต่อ เหลือเวลาอีกแค่ 2 วัน วันสุดท้ายคือวันที่ 10 ธันวาคมครับ เป็นวันสุดท้ายเนาะ โอเค ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 10อะครับ วันที่ 10 เป็นวันสุดท้าย ไม่ใช่เพิ่งมาบอกนะ อันนี้เป็น รอบ 2 ที่มาพูดนะครับว่าถึงวันที่ 10 เนาะ โอเค คลิปนี้เป็นการพยากรณ์พื้นวาสนากำเนิดกลับมาแล้วกับซีรีส์พื้นวาสนา มันจะมีทั้งหมด 3 EP นะครับ EP แรกกับ EP ที่ 2 เราพยากรณ์ไปแล้ว ใครยังไม่ได้ฟังย้อนกลับไปฟังได้ EP แรกชื่อว่าพื้นวาสนาสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ หรือสิ่งที่ได้อย่างรวดเร็ว ตัวที่ 2 ก็คือพื้นวาสนาสิ่งที่ได้ช้าแต่ว่ามั่นคงในดวงชะตา ตัวที่ 3 ก็คือ EP นี้ครับ ก็คือพื้นวาสนาสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยในดวงชะตา หรือเรียกว่าความไม่แน่นอนนั่นเองนะครับ ก็ ดูให้ครบ 3 จะได้ ครบถ้วนนะครับ คืออย่างนี้ครับ ตัวที่สำคัญที่สุดของเราก็คือ EP แรก EP แรกเนี่ยเป็นหมายถึงการตั้งต้นของดวงชะตา หมายถึงเราเกิดมาเราตั้งต้น บนโลกใบนี้ เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ก็คือEP แรก ส่วน EP ที่ 2 กับ EP ที่ 3 ไม่ได้แปลว่าไม่สำคัญเลย สำคัญครับ แต่ว่ามันไม่ได้มากกว่าเท่านั้นเอง แต่ว่ามากกว่าก็คือ EP แรกเนาะ ทีนี้ 3 อย่างเนี้ย สังเกตดูนะ สิ่งที่รวดเร็ว สิ่งที่มีการได้ช้าแต่ว่ามั่นคง สิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยเนี่ย มันคือกฎไตรลักษณ์ของทางหลักพุทธศาสนานะครับ คือพูดง่ายๆว่าผมเรียนมาผมศึกษามาเนี่ย จะเป็นเกี่ยวข้องกับ พุทธศาสนาในการแก้ไขดวงชะตานะครับ ถึงจะศาสนาอื่นก็ไม่เป็นไรรับฟังได้ เพราะว่ามันไม่เกี่ยว กับการเขาเรียกว่าอะไร เชิญชวนในการ เปลี่ยนศาสนา ผมไม่ได้พูดอย่างนั้นเนาะ แต่ผมแค่อธิบายหลักการเฉยๆว่ามันไปเกี่ยวพันกับหลักศาสนา แต่ความจริงมันคือแค่หลักการหนึ่ง ไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาเลยนะครับ แต่ว่ามันมีความใกล้เคียงกันอะไรประมาณนี้ พุทธ คริสต์ อิสลาม พราหมณ์ ฮินดู ฟังได้หมดนะครับ อ่ะ ทีนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป สิ่งที่มาอย่างรวดเร็วในดวงชะตาคือการกำเนิดนะครับ การกำเนิดเนี่ยหมายถึงการ เริ่มต้นที่ต้องใช้พลังงานสูงมากนะครับ มันก็คือการเหมือนการแทงยอดออกมาจากเมล็ดพืชเมล็ดพันธุ์นะครับ มันก็ต้องใช้การทะยานพุ่งขึ้นมา เพื่อให้มันแตกออกมาจากเม็ดได้นะครับ นั่นก็คือการกำเนิดคือการเริ่มต้นนะครับ หรือเรียกว่าสิ่งที่ได้อย่างรวดเร็วในดวงชะตา ส่วนตั้งอยู่เนี่ยมันหมายถึงการ เสถียร ก็คือจุดที่ได้ช้าแต่ว่ามั่นคงนั่นเองนะครับก็คือ EP ที่2ดับไปดับไปเนี่ยหมายถึงการเปลี่ยนแปลงได้ด้วยนะครับก็หมายถึงตัวที่3การเปลี่ยนแปลงนำมาซึ่งการตัดสิ้นจบไปกับสิ่งเก่าแล้วเริ่มต้นสิ่งใหม่เป็นวงจรวัฏจักรในทางหลักพุทธศาสนาหรือในทางโหราศาสตร์เนี่ยจะเข้าใจเหมือนกันและตรงกันว่าทุกอย่างมันจะเป็น infinity infinity หมายถึงการเวียนว่ายตายเกิดหรือการ มีไม่มีที่สิ้นสุดนะครับก็คือการเกิดแล้วไม่มีที่สิ้นสุดนะครับอย่างดวงชะตาของเราอ่ะคุณทราบไหมว่าพอเราเกิดขึ้นมาในจักรวาลเนี้ย เวลาเกิดของเราน่ะวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดเนี่ยมันจะถูกบันทึกไว้อ่ะในจักรวาลเนี้ยตลอดกาลนะครับถึงร่างกายเราจะเสื่อมสังขารไปแล้ว จบไปจากชาตินี้แต่วันเวลาเกิดของเราเนี่ยมันยังอยู่กับ สิ่งที่อยู่คู่โลกคู่จักรวาลเนี่ยตลอดกาลเลยครับ เพราะว่ามันคือการกำเนิดขึ้นมานะครับแต่ว่ามีการเสื่อมสลายของสังขารเท่านั้นเองแต่ทุกอย่างก็ยังอยู่ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยอุปมาอุปไมยได้ว่า3อย่างที่เราพูดถึง ใน3 EP เนี่ยที่เราได้ต้องมาเจอเนี่ยก็คือกฎไตรลักษณ์ซึ่งเป็นกฎเหล็กของจักรวาลซึ่งไม่มีใครลบล้างได้นะครับแม้กระทั่งพระพุทธองค์ที่เกิดเสวยชาติเป็นเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยครับชาติสุดท้ายเนี่ยก็ไม่สามารถ หนีกฎแห่งไตรลักษณ์นี้ได้นะครับเพราะกฎไตรลักษณ์นี่แหละทำให้ท่านเนี่ยหนีออกบวชก็คือเกิดแก่เจ็บตายนั่นเองนะครับอ่ะโอเคไม่พูดเยอะแล้วเดี๋ยวจะว่านอกเรื่องทีนี้เรามาเข้าเรื่องผู้ที่เกิดราศีมังกรและลัคนามังกรอยู่ทางขวามือได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีมังกรตรงนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ topic แรก คือต้องบอกไว้ก่อนว่าในแต่ละ EP จะมี4 topic นะครับ top ก็คือ4 3 12รวมเป็น12 topic เนาะ topic แรกที่เราจะพูดถึงใน EP นี้สิ่งที่เป็นพื้นวาสนาไม่แน่นอนในดวงชะตานะครับหรือมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยก็คือ สหัชชะราศีมีนนั่นเองครับ ราศีมีนเนี่ยเป็นราศีปลายธาตุ น้ำนะครับและมีได้ตำแหน่ง ของในดวงของเราเนี่ยก็คือสหัชชะ สหัชชะคืออะไร ผมจะแบ่งเป็นรูปธรรมกับนามธรรมครับนามธรรมก็คือการพูดการสื่อสารการเจรจาการเข้าสังคมการเซ็นสัญญาเหมือนสิ่งที่เรากำลังตอบโต้กันอยู่ตรงนี้ผมกำลังพูดคุณกำลังฟังนี่คือการสื่อสารนะครับแล้วก็ภาพทุกอย่างที่ปรากฏบนชาร์ตนี้ก็คือการสื่อสารหรือเรียกว่าสหชะนั่นเองครับ ฟังใหม่อีกรอบนะครับ การสื่อสารการพูดการเจรจาการเข้าสังคมและการเซ็นสัญญาเนาะอันนี้คือนามธรรมนะครับส่วนรูปธรรมเนี่ยหมายถึงคนซะส่วนใหญ่ การปฏิสัมพันธ์นะครับมันคือการปฏิสัมพันธ์สาชะเนี่ยก็คือหมายถึงคนหนึ่งคนเนี่ยสื่อสารหรือแสดงออกนะครับก็จะมีอีกคนหนึ่งเนี่ยที่รับสารแต่คนสองคนเนี่ยไม่ได้สังคมนะมันหมายถึงคนเดียวเรียกว่าแสดงออกและการสื่อสารส่วนคนที่สองเนี่ยหมายถึงการสื่อสารระหว่างคนต่อคนนะครับ อันนี้ดีกว่า คนเดียวเนี่ยเรียกว่าการแสดงออก หรือการพูดการเจรจา คือพูดออกไปอ่ะส่วนอีกคนนึงรับสารเนี่ยเรียกว่าการสื่อสารนะครับคนที่3เนี่ยเรียกว่ากลุ่มคนหรือเรียกว่าสังคมนั่นเองเนาะ มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลด้วยการพูดด้วยการเขียนด้วยการเนี่ย แพลตฟอร์มทุกอย่างนะครับเนี่ยก็คือการสื่อสารทั้งหมดเนี่ยมันเรียกว่าการสื่อสารทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็สาชายังหมายถึงเพื่อนสังคมนะครับ เพื่อนก็คือหมายถึงเพื่อนเรานั่นแหละสังคมคือสังคมแวดล้อมรอบตัวเราเช่นเพื่อนบ้านเรียกว่าสังคมแล้วก็เรียก อีกอย่างหนึ่งว่าเพื่อนร่วมงานนะครับถ้ามีคำว่าเพื่อนนะครับไม่ว่าอะไรก็ตามมีคำว่าเพื่อนลงสาชะเลย ตรงนี้โอเคนะดังนั้นเนี่ยรูปธรรมกับนามธรรมผมแยกให้แล้วนะครับแล้วก็เข้าใจตรงนี้เนาะทีนี้เปลี่ยนแปลงบ่อยไม่แน่นอนแปลว่าคนราศีมังกรและลัคนามังกรเนี่ยมักจะมีเพื่อนเยอะนะครับและมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยด้วยในเรื่องของเพื่อนหมายความว่าคุณอาจจะมีการเดินทางระยะสั้นเนี่ยบ่อยครั้ง แบบบ่อยในชีวิตเนี่ยเดี๋ยวก็เดินเดี๋ยวก็เดินเดี๋ยวก็เดินทางอย่างเงี้ยประจำนะครับ เล็งไปที่ภพสุภะ ทางไกลทางใกล้ก็เหมือนกัน แปลว่าคนราศีต้นธาตุเนี่ยมักจะมีการเดินทางบ่อยนะครับ อารมณ์มักจะมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยนะทีนี้พอเล็งไปที่ภพสุภะสุภะแปลว่าอะไร สุภะคือเอาพูดง่ายๆสุภะแปลว่า มงคล สุภะมงคลเคยได้ยินไหมมันแปลว่าความมงคลซ้อนมงคลหรือเรียกว่าความสุข ความสมหวังนะครับ สุภะเนี่ยคือความสุขอย่างยั่งยืนนะครับ มันจะเป็นลักษณะของการที่อย่างนี้ดีกว่า ผู้ใหญ่ผู้สนับสนุนผู้ช่วยเหลือหัวหน้าเจ้านายนะครับอันนี้คือผู้ใหญ่ ลักษณะของความเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หมายถึงเด่นดีกว่าเราหรืออาวุโสกว่าเรานะครับคือหมายถึงเขามีตำแหน่งเยอะสูงกว่าเราเขามาก่อนเราเขาเลยได้ตำแหน่งก่อนเราหรือเขาอาวุโสกว่าเราได้หมดไม่ว่าจะเป็นคุณวุฒิหรือวัยวุฒินะครับนี่ก็คือภพสุภะแล้วก็หมายถึงความสุขความเจริญการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับ สุภะยังหมายถึงอนาคตนะครับใครจะดูอนาคตให้ดูที่ภพนี้เลยครับคือภพสุภะถ้าสุภะดีเนี่ยอนาคตดีนะ แต่ถ้าสุภะไม่ดีอนาคตไม่ดีเนาะดังนั้นต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับ ทีนี้ เราไปดูต่อที่ สุภะใช่ไหมมันยังหมายถึงอะไรได้อีกไหม สุภะนี่หมายถึงต่างถิ่นแดนไกล ต่างแดนต่างประเทศนะครับ สุภะ คือความสุขที่แท้จริงบางทีเนี่ย ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยเรียกว่าออกบวชก็ได้นะ ถ้าเป็นแบบ เป็นแบบแนวปล่อยวางปล่อยหลุดพ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่มันต้องมีดาวคอยเชื่อมคือต้องเข้าใจก่อนว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยไม่มีดาวสักดวงเห็นปะมันจะเป็นแค่รูปแบบ ราศีนะครับสิ่งที่ผมพูดคือคนส่วนใหญ่ไม่ได้หมายถึงมันจะแม่น 100% นะแต่ค่อนข้างแม่นนะศาสตร์พวกนี้แต่ว่ามันเป็นพื้นวาสนาที่หมายถึงคนส่วนใหญ่มักจะเป็นแบบนี้แต่ไม่ใช่คนทุกคนที่จะเป็นแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องเข้าใจด้วยว่าโอเคไม่มีดวงดาวดวงดาวเป็นตัวการันตีว่ามันใช่แน่ๆแต่ถ้าไม่มีดวงดาวเนี่ยมันบอกได้แค่คร่าวๆว่าอ๋อคุณเป็นคนส่วนใหญ่ที่มีนิสัยแบบนี้ซึ่งสังเกตดูนะ ผมรู้แต่ลัคนาคุณแต่ผมสามารถทายชีวิตคุณเนี่ยได้เป็นเรื่องราวเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ผมแบ่งไว้3 EP เฉยๆตามจริงอ่ะทายได้12เรื่องเลยเนาะ อ่ะจบนะครับสุภะเปลี่ยนแปลงบ่อยไม่แน่นอนแปลว่าคุณมักจะมีการเดินทางใกล้และทางไกลเป็นประจำผู้ใหญ่ผู้สนับสนุนก็มักจะไม่แน่นอนในดวงชะตาหมายความว่ามักจะให้ผลประโยชน์กับเราเนี่ยได้ไม่เต็มที่หรือให้ไม่แน่นอนบางทีให้แล้วให้อีกแต่ ก็ไม่สามารถให้ได้ทุกครั้ง บางคนได้แล้วได้อีกผู้ใหญ่ช่วยแล้วช่วยอีกแต่ไม่ใช่ทุกครั้งนะครับ แล้วก็มักจะมีคือ คนราศีมังกรเนี่ยอาจจะมีคนผู้ใหญ่ที่รักชอบอยู่หมายความว่าเวลาให้เขาจะให้บ่อยๆให้เรื่อยๆอันนี้ก็ถือว่าดีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนคอยเปิดโอกาสคอยได้โอกาสต่างๆเนี่ยมาสม่ำเสมอนะครับต่อไปตัวที่3ก็คือภพเรือนอริครับขอโทษไม่ใช่ใช่อรินะครับ พอดีผมดูราศีผิดนิดนึงอรินะครับถูกต้องละอริคืออุปสรรคความยุ่งยากปัญหา โรคภัยไข้เจ็บหนี้สินคดีความมีแค่นี้นะครับคำว่าอริ พูดง่ายๆนะอริมันคือการแบกรับและหมายถึงการติดค้างติดค้างคือหนี้สินแบกรับก็คือสุขภาพนะครับ อริเนี่ยมันหมายถึงสิ่งที่ทำให้เรามีความยุ่งยากความวุ่นวายความเหนื่อยยากแล้วก็ความลำบาก เปลี่ยนแปลงบ่อยไม่แน่นอนในดวงชะตาก็หมายความว่าคนราศีมังกรมักจะมีหนี้สินเยอะ มาติดติดกันหรือมักจะมีหนี้สินอยู่เป็นประจำนะครับคือว่าง่ายๆว่าคนราศีมังกรเนี่ยเป็นหนี้ง่ายนะครับพูดง่ายๆเป็นหนี้ง่ายถามว่าทำไมเป็นหนี้ง่ายไม่ยากเลยครับย้อนกลับไปที่ดูตัวเอง ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนคนมังกรเป็นคนคิดเยอะแต่ไม่ใช่ว่าจะหลีกเลี่ยงหนีพ้นกับคำว่าหนี้สินได้แต่สิ่งที่คุณทำคือ ใหญ่ ทำอะไรใหญ่ทำอะไรโตทำอะไรแบบ เล็กๆเขาบอกว่าคนมังกรเป็นคนเล็กๆไม่แต่ใหญ่ๆเนี่ยใช่หรือใหญ่ๆเนี่ยทำดังนั้นเนี่ยก็คือความกล้าได้กล้าเสียในเรื่องการเงินของคุณดังนั้นเนี่ยคุณก็จะมักจะเป็นหนี้เป็นสินได้หมายความว่าฉันรู้ว่ามันมีอนาคตงั้นฉันก็จะกู้ยืมมาทำอะไรเงี้ยคือไม่กลัวที่จะเป็นหนี้ดังนั้นเนี่ยก็หมายถึงเป็นแล้วเป็นอีกเป็นได้เรื่อยๆบางถึงว่าเป็นหนี้หลายก้อนเลยนะครับแต่มันไม่ได้บอกว่ามันดีหรือมันเสียนะมันต้องไปดูที่ดวงดาวแล้วมันจะบอกว่าอ๋อคุณเป็นหนี้อ่ะไม่เป็นไรหรอกมันดีมันก่อเกิดประโยชน์แต่หรือบางคนเป็นหนี้โอ้ยมันไม่ดีนะเป็นหนี้มากเนี่ยก็ หมุนเวียนไม่ได้อาจจะเป็นหนี้นอกระบบหรือหนี้หมุนเวียนหนี้ที่มันไม่หมุนเวียนเรียกว่าหนี้ที่มันเป็นแบบ วงจรอุบาทอ่ะ นั่นแหละทำนองเนี้ยก็เป็นไปได้ก็ระมัดระวังแล้วกัน อรินี่หมายถึงโรคภัยไข้เจ็บที่มีการเปลี่ยนแปลงบ่อย คนมังกรมักจะเป็นภูมิแพ้นะครับตอนนี้ผมก็เป็นอยู่เนี่ยเป็นภูมิแพ้นะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ season change เนาะก็ทำให้ สุขภาพเปลี่ยนแปลงไปตามด้วยนะครับก็จะเป็น หวัดเป็นไออะไรเงี้ยอยู่บ่อยครั้งนะครับเป็นหายหายเป็นแล้วเป็นอีกไม่หายสักทีนะครับเขาเรียกว่า เป็นโรครำคาญเนาะอันเนี้ยก็เป็นลักษณะนี้ทีนี้ภพอริเนี่ยหนี้สินอุปสรรคแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยระวังคดีความด้วยนะและคดีความเนี่ยถ้าใครได้เป็นแล้วนะมันไม่ใช่ครั้งเดียวนะครับมันจะมาติดติดติดกันเลยแหละนะครับหรือไม่ก็เป็นแล้วเป็นอีกได้แล้วได้อีกนะคดีความระวังเล็งไปที่ภพวินาศ ภพวินาศคือสิ้นสุดพังทลายแตกสลายต่างถิ่นต่างแดนออนไลน์นะครับและหมายถึงต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยดังนั้นเนี่ยคนราศีมังกรมักจะต้องมีการเดินทางไกลจริงๆและอาจจะต้องได้มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอย่างน้อยเนี่ยหลายครั้งด้วยไม่ใช่ครั้งเดียวคือพูดง่ายๆว่าคนราศีมังกรเนี่ยเป็นคนชอบติดที่แต่คือตัวตนเนี่ยติดที่และมักจะยึดติดที่เดิมด้วยไม่ชอบเปลี่ยนแปลงเพราะธาตุดินไม่ชอบเปลี่ยนแปลงเพราะผมก็เกิดราศีพฤษภไม่ชอบเปลี่ยนแปลงแต่มันต้องเปลี่ยนเพราะภพวินาศเนี่ยเป็นตัวกำหนดว่าคุณจะต้องมีการ คะแนนเหมือนกับจบสิ้นสิ่งหนึ่งเริ่มต้นสิ่งใหม่เนี่ยเป็นประจำและไม่ใช่ครั้งเดียวด้วยมักจะเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยเลยนะครับหมายความว่าคุณอาจจะย้ายบ้าน นานๆครั้งทีแต่ย้ายหลายทีหมายความว่า เช่นคุณอาจจะย้ายตอนประมาณตอนเกิดอย่างเช่นคุณเกิดได้1ปีพ่อแม่ย้าย พอคุณเรียนโตขึ้นมาคุณก็ไปเรียนอีกที่หนึ่งอย่างเช่นพ่อแม่อยู่กรุงเทพแต่ไปทำงานอยู่ที่ไปรับตำแหน่งอยู่ที่เชียงใหม่อ่ะคุณเกิดที่เชียงใหม่คุณก็เรียนหนังสือไปเข้ากรุงเทพพอเข้ากรุงเทพเสร็จทำงานเขาบอกว่าให้ไปสมุทรปราการหรือไม่ก็เป็นนนท์เป็นอะไรที่อยู่รอบๆนอกนิดนึงแต่ก็อยู่แถวนั้นน่ะ ก็เลื่อนมาแล้วปุ๊บได้แต่งงานกับคนต่างถิ่นนะครับ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่อีกที่นึงอะไรเงี้ยหรือบั้นปลายไปอยู่ที่นึงอย่างเงี้ยคือมันจะต้องมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาโยกไปโยกมาอยู่บ่อยครั้งแต่นานๆครั้งทีไม่ได้หมายถึงต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนขนาดนั้นแต่หมายถึง มันจะมีตัวเปลี่ยนใหญ่เนี่ยในชีวิตเนี่ยค่อนข้างบ่อยนะครับเพราะว่าจุดสิ้นสุดการเสื่อมสลายเนี่ยมีบ่อยครั้งคืออันเนี้ยมันเป็นแค่หนึ่งตัวอย่างตามจริงมันได้หลายอย่างมากเลยแต่นึกไม่ออกนะครับเอาเป็นว่า วินาศเนี่ยหมายถึงการสิ้นสุดที่หมายถึงว่าคนราศีมังกรเนี่ยทำอะไรมักไม่ทนไม่นานบางทีเป็นหนี้เป็นสินเนี่ยโอเคเป็นเยอะแต่มันจบเร็วก็ได้นะเหมือนกับว่ามันหมดเร็วอ่ะเขาเพราะว่าคุณเป็นคนบริหารเก่งอย่างเงี้ยเพราะว่าคนมังกรคิดเยอะแล้วก็วางแผนระบบได้ดีเป็นพวกธาตุดินกรองเยอะนะครับตรรกะมันเยอะนะครับลอจิกเยอะก็เลยทำให้เป็นคนที่ทำอะไรวางแผนเสมอต้นเสมอปลายเลยทำให้ทุกอย่างอ่ะ มันไม่ยากบริหารได้ง่ายแต่มันมีหนี้ง่ายแต่ก็จบง่ายหมดง่ายอ่ะก็ยังพอหน้า เขาเรียกอะไร เข้าใจได้แล้วก็แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะที่พูดเนี่ยคือคนส่วนใหญ่ไม่ได้หมายถึงทุกคนดังนั้นเนี่ยกลับไปดูดวงชะตาว่าหนี้สินมันก่อได้เยอะก็จริงแล้วมันจบได้จริงหรือเปล่า เช่นอริไปเรือนวินาศอันนี้จบง่ายอันนี้ถือว่าง่ายมากถือว่ามีง่ายก็จบง่ายแต่ถ้าไปวินาศไปอยู่ที่อื่นอันนี้มันก็อาจจะหมายถึงไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดแล้วนะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ ทีนี้ อยากจะสรุปรวมครบแล้วเนาะว่าคนราศีมังกรเนี่ยเกิดมาเนี่ยในตัวที่3มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยเนี่ยต้องให้คุณระมัดระวังเรื่องของ มันจะมีภพเสียถึง2ภพเลยดังนั้นเนี่ย ชีวิตของคุณเนี่ยอุปสรรคปัญหามักจะมาติดติดกันให้คุณต้องปวดหัวให้คุณต้องนั่งแก้แต่สุดท้ายก็จะจบไปได้โดยไม่ยากแต่ก็ต้องทำความเข้าใจกับมันหน่อยนะครับและก็ขึ้นอยู่กับดวงดาวอีกด้วยนะครับ ก็การสื่อสารกับสังคม ก็มักนำมาซึ่งปัญหาได้เหมือนกัน พูดง่ายๆว่าคนมังกรบางคนไม่ค่อยชอบพูดแต่พูดทีหนึ่งนี่คือวงแตกเพราะว่าดาวพุธเนี่ยนะครับเจ้าเรือนพุธเนี่ยเป็นอรินะ เป็นสุภะคือพูดดีเป็นสีแก่ปากผู้ใหญ่ช่วยแต่พูดมากปากมีสีคือปัญหาเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยอยู่ที่ปากสื่อสารดีๆแล้วกันครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ